Land CRUISER สองห้าศูนย์ นะครับ แซด เอ็กซ์ First Edition สองห้าศูนย์ นะครับ วี เอ็กซ์ First Edition ไฟรุ่นใหม่นะครับของ สองห้าศูนย์ นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สี่สูบ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ สองร้อยสี่ แรงม้า กล้องนะครับ Surround Camera สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง อันนี้คือ Deep Snow นะครับบนหิมะ อันนี้อยู่ในโหมดทะเลทราย แล้วก็อันนี้ในโหมดถนนขรุขระนะครับ สวัสดีครับ ผมแจ็ค LTK นะครับ วันนี้จะมาเปิดตัวนะครับ Land CRUISER นะครับ สองห้าศูนย์ นะครับ ทั้ง สอง คันนี้นะครับ ทางด้านซ้ายของผมนะครับ นี่คือ Land CRUISER สองห้าศูนย์ นะครับ แซด เอ็กซ์ First Edition นะครับ นะครับ ในส่วนด้านขวานะครับ ก็จะเป็น สองห้าศูนย์ นะครับ วี เอ็กซ์ First Edition นะครับ สองคันนี้นะครับ แตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ ออปชั่นนะครับ ทั้งสองคันนี้ให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ในรุ่น แอล ซี สองห้าศูนย์ รุ่นใหม่นี้นะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า สีนะครับ ที่เป็น monotone นะครับ นั่นก็คือ มีสี sand นะครับ นั่นก็คือสีที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ สี sand สีขาวนะครับ สีดำนะครับ สีฟ้านะครับ แล้วก็สี grey นะครับ ที่เป็น monotone นะครับในส่วนของ First Edition จริงๆ จะมีอยู่ในตัว แซด เอ็กซ์ นะครับ ที่มีหมด สาม สีนะครับ นั่นคือสี sand นะครับ และสีขาว สีดำนะครับ มีสามสีเท่านั้นนะครับ ที่เป็นตัว แซด เอ็กซ์ First Edition เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมา อธิบายนะครับ ออปชันของคัน แซด เอ็กซ์ คันนี้ก่อนนะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากระจังก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อันนี้คือไฟรุ่นใหม่นะครับของ สองห้าศูนย์ นะครับ นี่คือไฟ bi-beam นะครับ เป็นไฟทรงกลมนะครับ Limited Edition ของ สองห้าศูนย์ รุ่นนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยนะครับ รูปแบบนะครับ ดีไซน์ เป็นทรงเหลี่ยมทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นไฟนะครับ ไฟกลม มี fog lamp นะครับ ที่เป็น แอล อี ดี ในส่วนของล้อหน้านะครับ ก็เป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ขนาด สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบแปด ตัว side step ด้านข้างนะครับ ก็ออกแบบรุ่นใหม่นะครับ ขนาดกว้างพอดีนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับ มีความสูงพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดประตูให้ทุกท่านได้ได้ได้เห็นนะครับ ประมาณขนาดเอวเลยนะครับ ระดับนะครับ ก็ถือว่าความสูงระดับหนึ่งเลยทีเดียว เรามาดูในส่วนของล้อหลังบ้างนะครับ ล้อหลังก็ขนาดเดียวนะครับ กับล้อหน้าเช่นเดียวกันนะครับ ไฟท้ายรูปแบบใหม่นะครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลย ครับ กระจกด้านหลังสามารถเปิดแยกชิ้นได้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมอธิบายในส่วนของออปชันภายนอกก่อนนะครับ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับ เป็น power back door นะครับมีปุ่มไฟฟ้านะครับ ในส่วนของรุ่น แซด เอ็กซ์ นะครับ เบาะแถวที่สามจะปีไฟฟ้านะครับจะเป็นระบบ reclining นะครับสามารถพับ พับเป็นระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ครับ ในรุ่นของตัว แซด เอ็กซ์ First Edition นะครับตัวนี้ก็จะเป็นออปชันพิเศษเพิ่มนะครับจะเป็นชุดตะขอลากนะครับเพียงเราถอดฝาครอบชุดนี้ออกนะครับเสียบหัวบอลเข้าไปก็จะสามารถ ลากรถลากเรือได้เลยนะครับเช่นเดียวกันมาชมออปชันต่อไปนะครับ อ่าโอเคในส่วนของ หลังคานะครับ นะครับที่เห็นอยู่นะครับตัวนี้นะครับจะมีในเฉพาะรุ่นที่เป็น แซด เอ็กซ์ นะครับตัวท็อปสุดเท่านั้นนะครับอันนี้คือสีแบบ light grey นะครับ ก็จะขาวก็ไม่ขาวนะครับจะเทาก็ไม่เทานะครับนั่นคือสี light grey ก็จะเป็น two-tone นะครับเดี๋ยวมาชมต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องยนต์ของรุ่นนี้กันครับ สองห้าศูนย์ รุ่นนี้นะครับมาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สี่สูบนะครับ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับที่สองร้อยสี่แรงม้านะครับก็เป็นเครื่องรุ่นเดียวกันกับ Prado นะครับ นั่นเองนะครับ ก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับที่ ปรับปรุงนะครับ ห้องเครื่องทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่ผมเห็นนะครับที่แตกต่างจากตัวรุ่นเดิมก็คือ ตัวแบตเตอรี่นะครับก็จะย้ายไปอยู่ด้านในนะครับ โอเคอันนี้ก็คือห้องเครื่องของสองห้าศูนย์นะครับ ในส่วนของ ตัวชัสซีนะครับสองห้าศูนย์เนี่ย จะใช้ชัสซีรุ่นเดียวกันนะครับกับ แซด เอ็กซ์ สามร้อยนะครับฉะนั้น ช่วงล่างทุกอย่างที่บอกเออรุ่นใหม่เหมือน Prado ที่จริงแล้วก็คือ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ใช้ช่วงล่าง ใช้คัสซีเดียวกับ แซด เอ็กซ์ สามร้อย เลยนะครับ ก็ถือว่า ได้ โครงสร้างที่ดีแล้วก็แข็งแรงทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมในส่วนของภายในกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ จะได้มา present ออปชันภายในของ คันนี้กันนะครับว่ามีออปชันอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยเราดูที่ประตูก่อนนะครับ จะดูยังไงว่าเป็น First Edition นะครับ ก็ มีจุดหลักๆให้ดูนะครับ ดูที่แผงข้างประตูนะครับ First Edition ก็ จะตาประทับอยู่ที่แผงประตูได้เลยนะครับ นะครับ รุ่น แซด เอ็กซ์ นะครับ ก็จะมี Memory ทั้งหมด สอง ตำแหน่ง นะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ยกก้นนะครับ ยกด้านหน้านะครับ ปรับพนักพิงนะครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่มด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นตัว ดันกระดูกสันหลังนะครับ ให้กระชับได้นะครับตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของเบาะครับ เรามาดู ปุ่มในส่วนปุ่ม control ในชุดแผงตัวนี้กันนะครับ ก็จะมีตัวปรับไฟหน้าปัดครับ ปรับความสว่าง นะครับ แล้วก็ปุ่มตัวระบบป้องกันการชนด้านหลังนะครับ มีตัวเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ปุ่ม auto headlamp นะครับ ปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ ครับ ฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็ตัว burn ไอเสียนะครับ ตัวนี้ ครับ แล้วก็ตัวฉีดน้ำไฟหน้านะครับ รุ่นนี้ที่มีมาให้ครับ ถ้าเมืองนอกก็เอาไปฉีดหิมะนะครับ เรามาดูในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะครับ แซด เอ็กซ์ First Edition นะครับ มาพร้อมด้วยตัวปรับพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ พร้อมด้วยพวงมาลัย Multi Function นะครับ ในส่วนของปุ่ม control ด้านขวานะครับ มีจะจะมีระบบ lane change ครับ มี lane change มี Cruise Control ปุ่มควบคุมความเร็วนะครับ ปุ่มโหมดนะครับ เพื่อปรับในส่วนของตัวหน้าจอ แล้วก็ในส่วนของปุ่มด้านซ้ายนี่ก็สำหรับ มัลติมีเดียนะครับ สามารถเลือก control ได้ ระบบ Voice Control มาพร้อมด้วย ระบบเปลี่ยนเกียร์แบบ Paddle Shift นะครับ Shift Down นะครับ Shift Up ครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่คือระบบ Toyota Safety Sense นะครับ นี่คือระบบ Driving Monitor นะครับ ตัวจับ ตัวจับเขาเรียกเซ็นเซอร์ จับพฤติกรรมคนขับนะครับ สมมุติว่าเเราขับรถอยู่แล้วเราละสายตามาเล่นโทรศัพท์ เซ็นเซอร์ก็จะตรวจการทำงานนะครับ แล้วก็จะแจ้งว่ากรุณาให้มองด้านหน้า ครับ แล้วก็ในส่วนของออปชันต่อไปนะครับ ตัวนี้จะมีนะครับ Heads Up Display นะครับ ที่เป็นมอนิเตอร์นะครับแสดงผลนะครับยิงขึ้นที่กระจกด้านหน้า จะมีในเฉพาะรุ่นที่เป็น แซด เอ็กซ์ First Edition เท่านั้นนะครับ มาดูออปชันต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Sunroof เปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ สามารถยกได้ ครับ สามารถเปิดประตูได้ ในส่วนของกระจกมองหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นออปชันเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็น Inner Mirror นะครับ ตัวนี้ จะมี Memory ในตัวด้วยก็คือจะมีกล้องบันทึกได้ด้วยนะครับ ครับ เราจะมีฟังก์ชันเห็นไหมครับ ซึ่งปกติรุ่นปกติ Inner Mirror ปกติธรรมดาก็จะมีแค่กล้องมองหลังเท่านั้นนะครับ ไม่มีตัวบันทึก รุ่นนี้เราสามารถเลือกบันทึกได้นะครับ แล้วก็ปรับฟังก์ชันในการทำงานได้นะครับ ครับ ปรับแสงปรับอะไรได้ นะครับสามารถเลื่อนปรับหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับสามารถเลื่อนกล้องขึ้นข้างบนได้ สมมติว่า option เนี้ยมีข้อดียังไง เวลาเราวางของสัมภาระอยู่ด้านท้ายนะครับเต็มแล้วเรามองไม่เห็นกระจก เรามองไม่เห็นด้านหลัง ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องที่มองไปข้างหลังให้เลยนะครับเห็นได้เลยสามารถเลื่อนปรับได้เลยนะครับอันนี้ก็คือ option Inner Mirror ถ้าเราไม่ใช้เราก็แค่พับลงก็เป็นกระจกปกตินะครับ ก็ยังเป็น ระบบตัดแสงปกติเช่นเดียวกันเรามาดูในส่วนของโหมดกันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ซอสนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ที วี Traffic Bluetooth นะครับ Mirror Cast นะครับ Mirror Cast เนี่ยนี้ก็ต้องใช้สายนะครับ ใช้สาย นี่ก็เราสามารถเลือกปรับ บลูทูธตั้งค่าบลูทูธได้เลย ครับ นี่ก็ก็คือฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะครับ โทรศัพท์บลูทูธ setting ระบบ Climate Control นะครับระบบแอร์หน้านะครับ แอร์หลังนะครับก็สามารถเลือกปรับอุณหภูมิได้เลยนะครับ ระบบ Air Climate Control รุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมดสามโซนนะครับก็คือด้านหน้าซ้ายขวานะครับข้างหลัง ครับในส่วนของที่เป็น ถ้าเป็น นะครับข้างหลังก็จะมีอีกโซนหนึ่งเลือกปรับแยกต่างหากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรามาดูจอหน้ากันก่อนเนาะ จอหน้าเลือกปรับอะไรได้บ้าง Bluetooth General ครับตั้งค่าระบบทุกอย่างนะครับอยู่ในนี้ได้เลย ปรับระบบเสียงได้เลยนะครับเรามาดูในส่วนของปุ่ม control ในด้านหลังบ้างนะครับตัวนี้เป็นระบบควบคุมแบบ Climate Control นะครับแบ่งแยกเป็นซ้ายขวานะครับอิสระกันเลยนะครับ ด้านซ้ายสามารถเลือกปรับอุณหภูมิแยกเลยนะครับโดยมีเบาะนะครับที่เป็นเบาะอุ่นและเบาะเย็นนะครับสามารถเลือกปรับ เป็นพวงมาลัยอุ่นได้ด้วยนะครับในกรณีที่อยู่เมืองหนาวปุ่มนี้ก็ปุ่ม rear ก็เลือกที่ control แอร์หลังนะครับ กด rear นะครับแล้วก็กดปุ่ม control แอร์หลังได้เลย ครับ ปรับโหมดอะไรได้จากตัวนี้ได้เลย นะครับปุ่ม sync นะครับปุ่ม sync ก็คือเราจะใช้อุณหภูมิของคนขับเป็นหลักนะครับถ้ากด sync ก็คืออุณหภูมิจะเท่ากันทั้งคันครับ โอเคนะครับมีปุ่มร้อนปุ่มเย็นซ้ายมือทั้งทั้งซ้ายทั้งขวาเรามาดูในส่วนของปุ่ม control ด้านล่างกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น on off ในโหมดของ audio ครับ power heat นะครับ power heat ใช้งานยังไง ในลักษณะที่รถคันนี้ได้ไปอยู่เมืองหนาวนะครับแบบมีหิมะอากาศหนาวเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับเราใช้กดปุ่ม power heat เพื่อที่จะต้องการให้เครื่องยนต์ร้อนขึ้น เร็วกว่าปกตินะครับ ก็คืออุ่นเครื่องให้เร็วกว่าปกตินั่นเองนะครับ ปุ่มต่อไปนะครับจะเป็นปุ่มวิวนั่นคือปุ่มสำหรับเช็คระบบกล้องนะครับ Surround Camera สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองในเมื่อเรากด ปุ่มนี้เนี่ยก็ระบบนะครับ ระบบของ กล้องรอบคันก็จะตัดต่อภาพมาให้นะครับให้เห็นภาพ รอบคันเลยทีเดียว สักครู่ครับ อันนี้เป็นภาพแบบเรียลไทม์เลยนะครับอันนี้ผมปิดประตูอยู่เปิดประตูอยู่นะครับ ก็จะเห็นภาพสามร้อยหกสิบองศาเลยเพราะว่า ข้อดีคือยังไงรถเอ่อ เอส ยู วี นะครับค่อนข้างมีความสูงพอสมควรนะครับเวลาเราขับเนี่ยเราจะมองไม่เห็น สิ่งของกิ่งสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับปุ่มตัวนี้ก็มีประโยชน์ในในส่วนของการมองเห็นนะครับเวลาเราจะถอยหรือจะอะไรนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับตัวนี้คือปุ่ม ช่องพอร์ตชาร์จนะครับ Type C นะครับจะมีให้กันทั้งหมดสาม สามพอร์ตนะครับพร้อมด้วยตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับตัวนี้สามารถเสียบนะครับเอ่อ external hard disk นะครับเพื่อที่จะลิงก์ตัวหน้าจอเพื่อดูข้อมูลไฟล์ภาพอะไรต่างๆได้เลยในส่วนของที่ชาร์จนะครับตัวนี้จะเป็น wireless charge นะครับสามารถโทรศัพท์วางนะครับชาร์จได้เลย เรามาดูในส่วนของ ตัวเกียร์กันบ้างนะครับ ตัวเกียร์ตัวนี้นะครับ ทำงานระบบเกียร์แบบหก speed นะครับพร้อมด้วยระบบ Tiptronic นะครับ ตัวนี้ก็ auto แบบหก speed นะครับ ถ้าต้องการขับแบบ manual ก็คือผลักเข้ามาหาคนขับนะครับแล้วก็ shift up shift down ได้เลยเรามาดูปุ่มต่อไปนะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญของ รถ เอส ยู วี นั่นเองนะครับนั่นคือโหมดการขับขี่นะครับเรามาดูกันนะครับว่ามีโหมดอะไรกันบ้างนะครับเห็นไหมครับ ถ้าปรับโหมดนะครับก็จะมีโหมดสปอร์ตนะครับหรือ normal หรือโหมดประหยัดก็คือโหมด Eco นะครับนั่นคือโหมดนั่นคืออยู่ในโหมดการขับขี่นะครับ แต่ถ้ามาในส่วนของ Drive Mode นะครับ Drive Mode นั่นก็คือ โหมดในการในการลุยนะครับอ่าไม่ใช่อ่า Drive Mode นั่นคือโหมดในการเลือกเลือกโหมดในการขับขี่อย่างเช่นโหมดสปอร์ตนะครับหรือ Comfort หรือ Normal Eco นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของระบบขับเคลื่อนนั่นคือปุ่ม Multi Terrain ก็สามารถเลือกปรับได้จากตรงนี้นะครับ กดปุ่ม Multi Terrain นะครับแล้วเราก็หมุน นะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะขับแบบ โหมดโหมดทางหินนะครับทาง ทางทะเลทรายนะครับก็ปรับโหมดมาที่ sand นะครับ แบบหินนะครับอยู่ในทางขรุขระนะครับหรือว่าในโหมดหิมะนะครับเราก็สามารถเลือกปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมกดในส่วนของหน้าจอให้ดูดีกว่าจะทุกท่านจะได้เห็นนะครับในโหมดของการขับเคลื่อน Off-road Information นะครับอ่านี่เองนะครับเดี๋ยวผมจะปรับโหมด Multi Terrain นะครับแล้วเราดูภาพกราฟิกนะครับ ครับอันนี้คือ Deep Snow นะครับบนหิมะ นะครับ อันนี้คือโหมด ครับโหมด mud นะครับ อันนี้อยู่ในโหมดทะเลทรายนะครับ ครับแล้วก็อันนี้ในโหมดในโหมดถนนขรุขระนะครับ แล้วก็ในโหมดของ auto นะครับ นั่นคือในส่วนของฟังก์ชัน Multi Terrain นะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยในทันทีไม่ต้อง อ่าไม่ต้องหยุดรถนะครับ แล้วก็มา option ถัดไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ Crawl Control นะครับ Crawl Control คือระบบที่ ช่วยในการลงทางชันนะครับ สมมุติว่าเรากำลังจะขับรถลงเขานะครับ แล้วก็ในส่วนของความเร็วนะครับ เราอาจจะไม่ไม่คุ้นชินในในการใช้ความเร็วในการลงทางชัน เรา เข้าเกียร์ D นะครับ กด Crawl Control นะครับ แล้วก็ปล่อยคันเร่งเลยแค่ control แค่พวงมาลัยนะครับ รถก็ ระบบ อี ซี ยู นะครับเขาก็จะควบคุมความเร็วในการลงทางชันให้นะครับ เป็น Engine Brake ด้วยนะครับ ระบบช่วงล่างทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะควบคุมความเร็วในการลงเขาได้ครับ นั่นก็ เป็นโหมดในการช่วยขับนะครับ ที่จริงขับ ขับง่ายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีระบบ Toyota Safety Sense Option หลาย ๆ อย่างเลย ที่ช่วยในการขับ เรามาชมต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Diff Lock นะครับ อันนี้ก็คือเป็น Diff เพลากลางนะครับ อันนี้ Traction Control นะครับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวล็อกเพลาหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Stability Bar นะครับ ก็จะ ช่วยปลดล็อก เพลาหลังนะครับ ให้อิสระนะครับ เวลาเราไต่ไต่เนินหรือว่าไต่ ก้อนหินที่มีขนาดใหญ่นะครับ ระบบช่วงล่างข้างหลังก็จะอิสระนะครับ จะไม่ไม่ไปพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับ นั่นก็คือ option ที่ สอง ปุ่มนี้จะเป็น option พิเศษนะครับ ที่มีอยู่ใน แซด เอ็กซ์ นะครับ First Edition เท่านั้นนะครับ อ่าโอเค ในส่วนของ ฟังก์ชันตรงนี้ก็ present ไปแล้วนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงแบบ เจ บี แอล นะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาพาไปชมในส่วนของเอ่อฝาท้ายกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้ present อ่าบางคนบอกอยากเห็นตอนพับนะครับ เบาะไฟฟ้าแถวที่สามนะครับ จะมาในรุ่น แซด เอ็กซ์ First Edition นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น reclining นะครับ สามารถพับพับไฟฟ้าได้เลยนะครับ เราสามารถกดพับไฟฟ้าได้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่ง เบาะหลังแถวที่สามนะครับสามารถพับแบบเรียบไปได้เลยนะครับเพราะว่า body ของ สองห้าศูนย์ รุ่นใหม่เนี่ยมีความสูงพอสมควรนะครับ เเขาออกแบบมาเนี่ยเพื่อให้ข้างหลังเนี่ยมีพื้นที่ในการพับเบาะลงไปได้เยอะเลยนะครับเวลาเราพับเบาะหลังเนี่ยเราพับได้เรียบเลยฉะนั้น เวลาเดินทางไม่เกินห้าท่านนะครับข้างหลังก็จะมีพื้นที่ในการเก็บของเยอะมากเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ รุ่น แซด เอ็กซ์ นะครับ เป็นไงครับอันนี้ก็นะครับ ไฟกลมนะครับ แซด เอ็กซ์ First Edition นะครับคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาชม วี เอ็กซ์ กันต่อนะครับแตกต่างกันอย่างไรนะครับดูจาก ด้านหน้านะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับฝั่งซ้ายผมซ้ายมือก็คือไฟกลมนะครับ อันนี้จะเป็นไฟเหลี่ยมนะครับ คันนี้เป็นออปชั่นนะครับ วี เอ็กซ์ First Edition นะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น ไฟสี่เหลี่ยมนะครับ หน้ากระจังจะเหมือนกันนะครับเหมือนกันกับตัว แซด เอ็กซ์ มีกล้องแคมเมราสามร้อยหกสิบองศาเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมออปชันกันนะครับ ในส่วนของ ล้อหน้านะครับก็มีขนาดเช่นเดียวกันนะครับนั่นคือสองหกห้า เจ็ดสิบห้าล้อสิบแปดนะครับมี side step นะครับแต่หลังคารุ่นนี้ก็จะเป็น monotone นะครับก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับถ้าเป็น แซด เอ็กซ์ ก็จะเป็น two-tone ครับ มี roll bar นะครับ roof rail นะครับแข็งแรงทีเดียวเลย ด้านท้ายก็ same same ครับเหมือนกันนะครับ แต่ มีแต่นะครับ อ่าโอเค ในส่วนของ วี เอ็กซ์ นะครับ เบาะแถวที่สามจะเป็น manual นะครับต้องใช้มือดึงนะครับ ใช้มือดึงนะครับขึ้นมาจะไม่ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับจะใช้มือดึง แต่ฝาท้ายยังไงก็เป็นไฟฟ้าเหมือนเดิม อ่าเดี๋ยวมาชมกันนะครับ ออปชัน วี เอ็กซ์ มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับที่ต่างกันก็ เป็น First Edition เช่นเดียวกันนะครับ วี เอ็กซ์ First Edition นะครับ แตกต่างก็คือ ไม่มี Memory นะครับ นะครับต่างกันที่ Memory อย่างอื่นก็จะเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็ Heads Up Display นะครับ วี เอ็กซ์ จะไม่มี Heads Up Display นะครับแล้วก็ในส่วนของดิฟหลังนะครับ จะต่างกันนะครับดิฟหลัง นะครับพวงมาลัย Multi Function เช่นเดียวกันนะครับระบบ Toyota Safety Sense นะครับเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับ Inner Mirror ฟังเสียงเครื่องนะครับก็ สตาร์ทสตาร์ทในโชว์รูมนานมากแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ Present แซด เอ็กซ์ ไม่ได้กลิ่นเลยครับ กลิ่นไอเสีย เรื่องมลพิษนะครับ ก็ถือว่า สองห้าศูนย์ ทำได้ดีทีเดียวนะครับ ไม่มีกลิ่นเลยเนี่ยจอดนานๆในโชว์รูมได้ไม่มี กลิ่นดีเซลนะครับ ไม่มีไม่มีเหม็นเลย แล้วก็นะครับ multifunction ตัวคอพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็ปรับ manual นะครับ ปรับ manual นะครับ Driving Monitor มีนะครับ เช่นเดียวกัน Toyota Safety Sense มีครบนะครับ เครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับ ตัว Wireless Charge นะครับ มีครบนะครับ ระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หน้าจอเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เหมือนกับตัว แซด เอ็กซ์ ทั้งหมดเลย ต่างกันที่ ปุ่ม Multi Terrain นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้ชม โหมดในการขับขี่นะครับ มีเช่นเดียวกันนะครับ ครับแบบ Sport Normal Eco มีเช่นเดียว มีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ปุ่ม Multi Terrain นะครับ ตัวนี้ในรุ่น วี เอ็กซ์ ไม่มี Multi Terrain นะครับ แต่มีระบบ Cloud Control เช่นเดียวกันช่วยในในการลงทางชันนะครับ ก็ออปชันจะต่างกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็สีเบาะก็จะเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นสี chestnut นะครับ chestnut ก็เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ สวยนะครับ สวยทีเดียวเลย ก็จะมีเบาะรูนะครับ เบาะที่มีรูเนี่ยก็คือจะเป็นเบาะ ventilation นะครับ ก็สามารถปรับร้อนปรับเย็นได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็ ทั้ง วี เอ็กซ์ นะครับ และ แซด เอ็กซ์ ทั้งสองรุ่นก็สวยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ มาเปิดตัวนะครับ Land Cruiser สองห้าศูนย์ First Edition ทั้งสองคันนะครับ ซ้ายมือผมนะครับเป็น แซด เอ็กซ์ นะครับ ขวามือเป็น วี เอ็กซ์ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็เข้ามาชมได้นะครับ ตอนนี้ก็ รถกำลังเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็เรียนเชิญที่โชว์รูม LTK Auto Import นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ